โดนแน่ๆมือ
ต้องโดนพ่อตีแน่ๆเหรอคะทำไมเอ่ยเพราะว่า
สวัสดีค่ะ
นี่น้องอลิสจะมาทำอะไรคะ
แล้วก็เล่นสีดำ
เอาสีอะไรบ้าง
สีแดง
เอาถืออันนี้ไว้ก่อนนะคะ ถือไว้ค่ะ เดี๋ยวลมพัดนะคะ สีแดงใช่ไหมคะ
ต่อไปสีเขียวสีแดงแล้วก็สีเขียว
ดูไว้นะคะ จับน้องช่วยจับหน่อย
ช่วยกัน
ต่อไปสีอะไรคะ
สีเขียวแล้วก็นี่เพนี่จ้าอย่างนี้
สีเขียว สีเขียวใช่ไหมคะ
ว้าวสีเขียวเต็มเลย
<laughs> ต่อไปสีอะไรคะ
สีดำ
สีดำใช่ไหมคะ นี่สีดำใช่ไหมคะ
เอาไปอันนี้จ้า
สีไหนตรงไหนตรงไหนตรงนี้นะคะ
อันนี้
เฮ้ย สีดำน่ากลัวมากเลย ต่อไปสีอะไรคะ
ฟ้า
สีฟ้านะคะ
อันนี้อะไรไหมอันนี้ว้าวสีฟ้า
ค่ะ ต่อไปสีอะไรคะ
สีไฟ
สีอะไร
สีเหลือง
สีเหลืองนะคะ อันนี้นะ สีเหลืองนะคะ
กูจุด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  สีขาวแปด
โอ้สีขาวใกล้จะหมดแล้วนะ
จุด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 
<laughs>
ว้าวอือจอก คู่
จอบ
สีเจ้าตัวอ๋อแล้วก็เดี๋ยวเอาเก็บ อันนี้จะ อาสีสิง ว้าวเต็มหมดแล้ว ต่อไปสีฟ้า
สีฟ้าเหรอคะ สีฟ้าสวยไหม
สีฟ้า
สวยมากเลยสีฟ้า
แปลว่าสีเขียว
เรามาเล่นอันนี้กันไหม เดี๋ยวแม่ทำให้ดูนะ นี่ สีอะไรดีนะ
เอาสีแดง
เอาสีเหลืองดีกว่า ของแม่แม่เอาสีเหลือง คอยดูนะ แม่จะทำอะไรให้ดู แม่จะทำดอกไม้ดีกว่า คอยดูนะ หนึ่ง <laughs> ต่อไปแม่เอาสีอะไร สีแดงค่ะ
แม่ นี่
สีแดง ว้าว
ต่อไปสี
สีแดง สีแดง
อุ้ย
สีแดง
นู่น
ให้ระบายสีเขียวให้แม่หน่อยค่ะ สีเขียว นี่น้องอลิสเห็นไหมต้นไม้
I see. Yes.
สีอะไรคะ
สีฟ้า
สีฟ้าเหรอคะ
สีฟ้าแอปเปิ้ล
น้องอลิสวาดรูปอะไรอยู่คะ
เอาสีขาว แล้วก็ได้สีฟ้าสีขาว
สีคะสีฟ้ากับผสมกับสีขาวเหรอคะ
นี่
อืม
ว้าว
สวยไหม
เจ๋งมากเลยอุ้ย
อุ๊ยอุ๊ย น้องอลิสวาดรูปอะไรอยู่คะ
จิ้มเจ๊ก จริงจริงจริง How I go, I know the green. Me how?
<laughs> โอเค
How is the winter green? Help me reach. Ha! Come on there, come on there. Let's go find it. ว้าวสีฟ้าสีเฟสแม่
อ๋อ
เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม
<laughs> มือใครมือใคร มือน้องอลิสเหรอคะ
มือน้องอลิสหนึ่ง
ได้จ้า มีสีอะไรบ้างอะคะวันนี้
สีเหลือง
อ๋อได้สีเหลือง
สีเหลืองนะ
ก็ สีเหลืองแล้วก็สี อะไรคะ
สีขาว
สีขาวอ๋อสีเหลืองกับสีขาว
ว้าว
แล้วก็จะได้สีที่อ่อนลงใช่ไหมคะ
ใช่เธอ
อ๋อ
จับมือสิ เห็นไหม
จ้า
ว้าว
ว้าวประทับลายมือ <laughs> มาแม่เราเอานี้ดีกว่า มาแม่ทำให้ดูมา เอามา เอามือมาเด้อ เดี๋ยวระบายให้เต็มก่อน ระบายให้เต็มก่อน <laughs> เดี๋ยวเล่นเสร็จต้องไปรีบไปล้างมือใช่ไหมคะ เพราะว่าเล็บดำ เดี๋ยวมันมีเชื้อโรคนะคะ
ไม่ส้ม Black.
Black, yes.
Ba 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 take up.
เดี๋ยวเป็นแกะดำเลย
Whoa. Goo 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 goo. Emma, Emma, just ready. One with color wish, sure, no, was it better? Okay, well, let's go. Cool. ว้าวสีดำกับสี How I don't mind swim. Swim, swim สีเหรอโอเคน้ำมือน้ำมือน้ำมือสปกน้ำแฮมแฮมแฮม
เช็ดมือก่อนค่ะ
ฮู้
เช็ดมือก่อนนะคะ
How
เช็ดมือให้แห้งก่อนค่ะ นี่สีดำไปแล้วนะ ติดไปแล้วเละเทะหมดแล้วนะคะ
สีเขียว ว้าว สนุกเลย
สีเขียวกับสีขาวนะคะ
Oh no! What should I do? What should I do? I like it.
ไหนร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อย
Oh, wait, slide, well, wait, slide, steady shot,
เดี๋ยววันนี้เราก็เล่นกันสนุกแค่นี้ก่อนนะคะ
mama, mommy up.
ค่ะ เดี๋ยวเราลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ บ๊ายจ้า
บ๊ายบายจ้า <laughs> บ๊ายบาย
ดามือสิ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าใช่ไหมคะ
ฮึบชึง เห็นไหม
โอเค
ฮึบชึงบายบายอึ๊บถึงนี่
บ๊ายบายค่ะ <laughs> บ๊ายบาย จุ๊บบาย
ตามมือสิ
<laughs> เดี๋ยวโดนปากค่ะ
อึบชึงอึบชึง
สวยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่อง Alice Alan TV ด้วยนะคะ